สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า เก้า วิธีเอาชนะความอิจฉาริษยานะคะ ลองมาฟังดูเขาบอกว่าคุณเคยรู้สึกเช่นนี้บ้างไหม อิจฉาใครบางคนเพียงเพราะเห็นความสำเร็จของเขา และคุณจะพูดถึงเหตุผลธรรมดาธรรมดาที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ เพื่อที่ว่าคุณจะได้มองข้ามมันไปและรู้สึกดีๆกับตัวเองอารมณ์ความรู้สึกเช่นนี้เกิดจากสัญชาตญาณของมนุษย์ที่พยายามปกป้องตัวเองด้วยการฝังกลบความบกพร่องและความรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงนะคะไว้ภายในจิตใจ แต่จะมีประโยชน์อะไรกับการทำเช่นนั้น เพราะไม่เพียงแต่ความรู้สึกอิจฉาริษยาจะไม่ส่งผลดีต่อการสร้างความสัมพันธ์และการติดต่อสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับคนรอบข้างแล้ว นะมันยังทำให้เรานะคะตัวเราเนี่ยเองรู้สึกแย่ด้วย และอาจจะส่งผล ร้ายต่อเนื่องไปยังร่างกาย เช่นทำให้เรารู้สึกอึดอัดแน่นท้อง อาจ เป็นเช่นนี้ เหตุใดยังปล่อยตัวเองให้ตกอยู่ในภาวะดังกล่าวนะคะเก้าตอบเก้าวิธีต่อไปนี้จะช่วยให้คุณจัดการกับอารมณ์อิจฉาริษยาให้ลดน้อยลง และช่วยกำจัดรูปแบบความคิดด้านลบออกจากจิตใจนะคะเขาบอกข้อที่หนึ่งก็บอกว่าเฝ้ามองอารมณ์ริษยา การพร่ำบอกตัวเองไม่ให้รู้สึกอิจฉาริษยาไม่ช่วยให้หลุดพ้นจากอารมณ์นั้นได้เพราะยิ่งต่อต้านยิ่งคงอยู่ แต่ถ้ารับรู้และเข้าใจสถานภาพอย่างลึกซึ้งเราจะเริ่มขจัดความรู้สึกด้านลบออกไปได้เอง ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกอิจฉาใครบางคนจงปล่อยตัวเองให้อยู่ในอารมณ์นั้นอย่างเต็มที่แล้วคุณจะเห็นว่าการเผชิญหน้ากับความรู้สึกดังกล่าวจะทำให้อารมณ์อิจฉาริษยาลดน้อยลงนะคะ ต่อไป สิ่งที่คุณต้องทำคือ หามุมสงบ เงียบๆคนเดียวไร้ซึ่งรบกวนนะคะหลบตาและนึกถึงสิ่งที่ หลับตาและนึกถึงสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอิจฉาสังเกตรู้ว่าความรู้สึกนั้นมาจาก ไหนมีผลต่อร่างกายอย่างไรคุณรู้สึก ตีบตันที่ลำคอหรือแน่นท้องหรือเปล่าเจ็บหน้าอกไหมและที่สำคัญต้องรู้จัก ปลดปล่อยความรู้สึกริษยาออกมาอย่าไปยึดมั่นมันไว้จงสำนึกไว้เสมอว่านั่นไม่ใช่ตัวคุณแต่เป็นอัตตาที่เรียกร้องความสนใจจงเฝ้ามองไปเรื่อยๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าอารมณ์ริษยาค่อย นะคะอารมณ์ริษยาเนี่ยนะคะค่อยๆจางหายไปนะคะการฝึกเช่นนี้นะคะจะช่วยให้คุณเอาชนะความเป็นอัตตา และเห็นสิ่งที่เป็นจริงด้วยสติปัญญาของตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองเขาบอกว่ารักตัวเอง มีคำกล่าวว่าถ้าคุณไม่ยอมรับและรักตัวเองในแบบที่คุณเป็น ก็มีแนวโน้มสูงที่คุณจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพื่อหลอกตัวเองให้รู้สึกว่ามีค่า คุณค่าของตัวเรานั้นเกิดจากการเห็นคุณค่าของตัวเองและรักตัวเอง คนที่พอใจและรู้สึกมั่นคงในตัวเอง จะไม่ปล่อยให้ความอิจฉาริษยาเข้ามากล้ำกลายชีวิต จนมองเข้าไปภายในจิตใจ ใช้เวลากับตัวเอง รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเรา เลือกที่จะสนใจตัวเองมากกว่าคนที่เราอิจฉา ใช้ความเข้าใจเรื่องความต้องการของปัญญา เปรียบการรับรู้ของเรา อีกทั้งตระหนักดีว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ภายในตัวเอง ที่จะทำให้เกิดความสุขและความสำเร็จ และรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปนั้น เราสามารถหาได้และทำให้สำเร็จได้นะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่าเลือก เลิกนะคะ เลิก เลิก เปรียบเทียบนะคะ ก็หมายถึงว่ามีคนเคยกล่าวอย่างน่าฟังว่าการเปรียบเทียบคือเมล็ดพันธุ์และความอิจฉาคือดอกผลของมันนะคะ ทั้งนี้เพราะการเปรียบเทียบนำไปสู่ความอิจฉาริษยา และทั้งสองสิ่งนี้ล้วนปรุงแต่งขึ้นจากจิตนะคะ บางคราวจิตของมนุษย์เนี่ยอาจจมปักอยู่กับการเปรียบเทียบจนมองไม่เห็นความเป็นจริง เราจึงจำเป็นต้องลดการเปรียบเทียบลง เพื่อจะได้เห็นทุกสิ่งตามเนื้อแท้ของมันนะคะ จงเริ่มด้วยการเห็นคุณค่าของความแตกต่าง เห็นประโยชน์ของการมีเอกลักษณ์นะคะ ข้อสำคัญต้องเตือนตัวเองเสมอว่าการเปรียบเทียบนั้นน่ะมักไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเราจะคาดหวังไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่สี่เขาบอกว่าค้นหาสิ่งที่คุกคุกคามจิตใจ ก็ถามถามตัวเองและค้นหาว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกหวั่นไหว หรือรู้สึกไม่ปลอดภัยในเรื่องอะไร สิ่งใดที่กลัวจะสูญเสียหรืออะไรคือสิ่งที่คิดว่าควรได้รับ เมื่อคุณรู้ว่ามันคืออะไร คุณต้องการ โทษนะคะ คุณคืออะไร ต้องตัดสินใจที่จะเอาชนะสิ่งที่เป็นภัยคุกคามนี้ ด้วยการวางแผนอย่างคร่าวๆ หาหนทางที่จะมองสถานการณ์นี้จากจิตที่เข้มแข็ง มั่นคง ไม่ใช่จิตที่หวาดกลัวหรือหวั่นไหวนะคะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่าจดบันทึกนะคะ การจดบันทึกข้อคิดลงบนกระดาษ ไม่เพียงเปิดโอกาสให้คุณแสดงตัวตนออกมา แต่ยังเป็นการวางแนวทางเลือกของคุณให้เห็นเด่นชัด เสมือนมองลงมาจากเครื่องบิน ซึ่งแลเห็น ภาพโดยรวมได้ดีกว่านั่นเองนะคะ จงถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงรู้สึกเช่นนี้ เขียนสาเหตุทั้งหมดลงบนกระดาษ นึกอะไรขึ้นได้ก็จดลงไปก่อน โดยไม่ต้องแก้ไข แล้วค่อยมาจัดระเบียบข้อมูลในภายหลัง เมื่อได้ สาเหตุทั้งหมดแล้ว ก็เขียนไว้ข้างๆของแต่ละข้อว่าจะแก้ไขอะไรได้บ้างนะคะ ข้อหก อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ถามตัวเองว่า คนที่คุณอิจฉานั้นเป็นภัยคุกคาม ต่อตัวคุณ ต่อความสัมพันธ์หรือต่อธุรกิจของคุณหรือไม่ สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกหรือทำนั้น สร้างประโยชน์ให้แก่คนที่เกี่ยวข้องหรือไม่ คุณจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง หรือจะได้ประโยชน์อะไรจากสถานการณ์นี้ ถ้ามันทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีและไม่มีประโยชน์อะไรต่อคุณเลย ก็คงไม่มีเหตุผลใดที่คุณจะ คงความรู้สึกนั้นต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ด หาจุดแข็งของตัวเอง สำรวจตัวเองดูว่ามีจุดแข็งด้านใด และมีคุณลักษณะพิเศษอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นมีสมองอันเยี่ยมยอดในการคิดคำนวณ สามารถเล่นกีฬาได้ทุกประเภท เป็นต้นนะคะ จงเห็นคุณค่าของพรสวรรค์และความสามารถที่คุณมี รวมทั้งให้ความสำคัญกับข้อดีในตัวเองที่ค้นพบนั้นนะคะ ข้อที่แปดเขาบอกว่า หันเหความสนใจ บางครั้งเป็นเรื่องยากที่จะคิดอย่างสมเหตุสมผล ยามที่เราถูกคุกคามด้วยความรู้สึกไม่ดี เพราะเรามัวแต่เน้นความรู้สึกด้านลบ จนลืมมองภาพใหญ่ แต่คุณสามารถเปลี่ยนสภาพอารมณ์ขณะนั้นได้ ด้วยการหันเหความสนใจไปยังสิ่งอื่นที่แตกต่าง โดยสิ้นเชิง เช่นออกไปจ็อกกิ้ง รดน้ำต้นไม้ หรือล้างจานชามในครัว และเมื่อรู้สึกผ่อนคลายลง ค่อยกลับไปยังสถานภาพ เดิมหรือสถานการณ์เดิม ด้วยจิตที่ผ่องใสและเปิดกว้างนะคะ ข้อเก้า ถามตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่ต้องการจริงๆเหรอ ความรู้สึกเช่นนี้คือการที่เรา กำลังให้ความสนใจต่ออารมณ์นี้อยู่ สมมุติว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้น ถามตัวเองว่าต้องการเช่นนั้นจริงหรือเปล่า แล้วคิดว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไร ในบางสถานการณ์ที่ทำให้เราตกอยู่ในอารมณ์ด้านลบตลอดนั้น ถ้าเราปรับปรุงแก้ไขได้ดีขึ้น ก็จะได้สิ่งที่ดีกว่า เช่นเมื่อคุณเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จมากกว่า แทนที่จะอิจฉาริษยาเขา ก็เปลี่ยนเป็นการแสดงความยินดี ราวกับว่ามันเป็นความสำเร็จของคุณเอง และศึกษาการทำงานของเขา เพื่อเป็นแบบอย่างสู่ความสำเร็จของคุณในอนาคต เออ อันเนี้ยดีนะคะ อย่างที่บอกมาแล้ว เก้า ข้อเนี่ยนะคะ เราต้องเอาชนะนะคะ ความอิจฉาริษยาให้ได้นะคะ แล้วเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเลยนะคะ ยังไงคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ